อ่าสวยทั้งนั้นเลยค่ะคุณพิมพ์นั่นแหละพี่พิมพ์เป็นคนที่ชอบชอบมากเลยอ่ะของพวกนี้เป็นคนอันนี้อันนี้ไปซื้อมาจากร้านมือสองนะคะ เป็นที่ใส่ชา ที่ชงชาเขาแหละ พี่พิมพ์เป็นคนบ้า <laughs> อันนี้เป็นที่ชงชาเนี่ยเขาจะเข้าชุดกัน เอาชาใส่เอาน้ำร้อนใส่นะคะแล้วก็ปิดไว้ แล้วเดี๋ยวน้ำชาเขาจะไหลลงไปที่ถ้วยพอเวลาเขาจะดื่มเขาก็ยกอันนี้ออกนี่ค่ะก็จะได้ ชา ดื่ม หนาค่ะอันนี้หนา แล้วก็พี่พิมพ์ก็ไปได้กระจอกกระแจกมาเขาเขาบอกให้ขนพี่พิมพ์ก็ขนหมดแหละ <laughs> เป็นคนที่บ้าของเก่า <laughs> แล้วก็อันนี้ไปไปถอยมานะคะอันนี้ไปถอยมาเป็นชุดนี่นี่นี่อันนี้มีประมาณ อันนี้เป็นแปดเหลี่ยม สวยมากอันนี้พี่พิมพ์ไปถอยมามือสองค่ะจากร้านมือสอง ราคาไม่แพงอันนี้มันจะเป็นชุดทั้ง